สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องซี่ตามต่อแนวทางเลขหลักร้อยครับพี่น้องเนาะ หลักร้อยของเชฟสมชายครับพี่น้องเชฟสมชาย456เด้อครับผมครับอ่านยากจักหน่อยครับพี่น้องเนาะครับ เชฟสมชายเพิ่นก็มีเลขหลักร้อยแม่นๆเด้อครับผมครับ คลิปนี้ก็จะมีเลขของ แม่สระบุรีพร้อมครับพี่น้องเนาะรวมไปถึง อาจารย์ที่เพิ่นเคยให้แนวทางกับน้ำเชี่ยมาหลาย งวดครับผมที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะอาจจะเป็นปีที่แล้วครับผม อาจารย์ยอดธงครับผมเพิ่น ส่งแนวทางตัวเลข แบ่งปันมาทาง ไลน์แล้วก็ เก่ามาแชร์กับมานำเสนอได้ครับพี่น้อง เลขอาจารย์ยอดธงเพิ่นจะแยกเป็น110หน่วยครับผมชัดเจนเลยครับพี่น้องเนาะสายบนแล้วก็เลขล่างครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะมี3สำนักพี่น้อง FC ก็ พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะครับผมบ่ว่าจะเป็นแนวทางเลขหลักร้อยของเชฟสมชาย456หรือว่าแม่ FC สระบุรีครับผมรวมไปถึง อาจารย์ยอดธงครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเพิ่นว่าสูตรนี้เดินดีเด้อครับพี่น้องครับจังไดก็ไปรับชมรับฟังกันใน คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ3สำนักดังครับผมเชฟสมชาย456แม่ FC สระบุรีและก็อาจารย์ยอดธงเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณทั้ง3ท่านเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางครับผม ส่งต่อพี่น้อง FC ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลข สามสำนักกันเลยครับพี่น้องเนาะครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับ เลขของเซฟสมชาย456 1พฤศจิกายนนี่เด้อครับผมครับอาจารย์เพิ่นก็ส่งมาให้หลายมื้อแล้วล่ะครับผมครับ พอท่านได้วางลงให้อาจารย์ครับผม ครับหลักร้อย2กับ4ครับผมหลักร้อย2กับ4ครับ เด่นบนกันล่าง6กับ1เด้อครับผมขีดเส้นใต้ที่1ครับพี่น้องเนาะ ครับเลขเชฟสมชาย2ตัวบนมี6 4 1 4 6 8 1 8 6 2 1 2 6 1แล้วก็60ครับผม เน้นไปที่14 18และ12ครับ3ตัวบนเซฟสมชาย ครับผมจับหลักลอยใส่เลยครับพี่น้องเนาะ หลักลอยเพิ่น2กับ4ก็จะได้2 6 1 2 6 0 4 6 1 4 6 0ครับผม นี่แหละครับพี่น้องเน้นๆครับ เลขเซฟสมชาย456งวดนี้เพิ่นมั่นใจครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นเลขหลักร้อยเพิ่นครับหลังจากที่เดินดีมา2งวดแล้วก็ หลุดไปครับผมมาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องในงวดนี้ หลักร้อยเซฟสมชาย2กับ4ครับ เอาครับพี่น้องครับผม แม่สระบุรีเพิ่นเป็นเลขตารางให้เด้อครับผมในงวดนี้ครับ แถวแรกก็จะ8กับ0แล้วก็5กับ3ไต่ลงมา แล้วก็7กับ4ครับผมเป็น3แถวแถวละ2ตัวครับ จับคู่เลขในตารางครับพี่น้อง 8 0 0 7 0 4 8 3 7 8ครับผมหาหาง ครับพี่น้อง ว่าพี่น้องจะจับวิ่นกันไหมก็ได้เด้อครับผม ส่วนเลข3ตัวบนแม่ก็จะมี708 083 084ครับผม083 084แม่ FC สระบุรีครับ เลขเด่นเพิ่นเดินดีเด้อครับพี่น้องเบิ่งในนี้เอาก็ได้ครับ บนล่างเด้อครับผมบนล่าง ต่อมาจะเป็นอาจารย์ยอดธงครับผมอาจารย์กลับมาอีกครั้งครับพี่น้องเนาะ สูตรนี้เดินดีเด้อครับพี่น้องครับผมสูตรนี้เดินดีมาหลายงวดแล้ว เบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะเบิ่งไปน้ำกันในงวดวันที่1พฤศจิกายนอาจารย์ยอดธง เลขบนหลักร้อยเพิ่นมี156ครับผม1 หน้า56ครับ หลัก10มี3มี4มี8หลักหน่วยมี6มี8มี9ครับ เพิ่นดึงมาแค่3หางเด้อครับผมพี่น้อง FC สามารถดึงได้อีกครับพี่น้องเนาะแล้วแต่มักแต่ชอบครับ ของเพิ่นมี136 636แล้วก็148ครับผม148นี่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วครับพี่น้อง บ่รู้ว่าจะเป็นสลับกันจังไดเด้อครับผมแต่ว่าน้ำเชี่ยซื้ออยู่ตัวนี้แหละครับ ที่ปู่บอกอยู่กับนวลครับพี่น้องเนาะ จำว่าได้ว่า814หรือ841หรือว่า418หรือว่า148นี่แหละครับผมตัวนี้แหละ แล้วก็มาที่ เลขล่างครับพี่น้องเลขล่าง10ล่างมี4มี6มี7หน่วยล่างมี7มี8มี9ครับ2ตัวล่าง เบิ้ล77ครับพี่น้องแล้วก็78ครับผม นี่แหละครับผมอาจารย์ยอดธง เบิ่งไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องในงวดนี้ เพิ่นว่าเดินดีครับผมครับขึ้นเวทีประเดิมกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม เอาครับพี่น้องครับผมพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับ3สำนักครับผมเซฟสมชาย4 5 6เลขหลักร้อยครับผมแล้วก็ชุด2ตัว3ตัวครับผมบนครับเชฟสมชายก็จัดให้แบบ เน้นๆครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็เลขแม่ FC สระบุรีครับงวดนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นตารางให้เด้อครับผมเฮ็ดเป็นตารางให้ครับ เลขเด่นเพิ่น ต้องมีให้เห็นเด้อครับพี่น้องเนาะเข้าทุกงวดครับผมบ่2ตัวกับ1ตัวหรือว่ากอดข้อกันมากกับมีครับ แล้วก็เลข อาจารย์ยอดธงครับผมเพิ่นกลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะครับ ในคลิปนี้ก็ที่ถ่ายไปให้เบิ่งแล้วครับผมจะเป็นเลข110หน่วยครับผมว่างไว้ชัดเจน แล้วก็ดึงออกมาแค่3หางเน้นๆครับพี่น้องครับ รวมไปถึงเลขล่างพร้อมเด้อครับผม ครับคลิปนี้ก็ สามสำนักพี่น้อง FC ก็พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะก็มาเชียร์กับว่าเลขของเพิ่นแต่ละสำนักเพิ่นก็งามครับพี่น้องเนาะน่าสนใจอยู่ครับผม เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับผมไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผมแนวทางตัวเลข3สำนักครับผม ครับนี่ก็เป็นเลขของเชฟสมชาย456ครับผมเพิ่นส่งมาให้ตั้งหลายมือแล้วครับผมครับเพิ่งจะลงให้อาจารย์ครับผม หลักร้อย2กับ4ครับพี่น้องเนาะเด่นบน6กับ1เน้น1ครับ จับคู่เน้นๆมี14 18 12ได้อครับผม แล้วก็ใส่หลักร้อยเข้าไปครับพี่น้องเนาะ2กับ4เพิ่น261 260 461 460ครับผม แล้วก็มาเลขของแม่สระบุรีครับ แม่สระบุรีครับ เลขในตารางเพิ่น80534774นี่ครับผม ครับ จับคู่มากก็มี80 07 04 83แล้วก็78ครับผม ครับเลข3ตัวก็มี708 083แล้วก็084ครับ แล้วก็เลขของอาจารย์ยอดธงนะครับพี่น้องเนาะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม สูตรเดินดีครับ อาจารย์ส่งมาในไลน์มีสถิติพร้อมด้วยครับผมครับ110หน่วยครับพี่น้องเนาะจับมา3หางเน้นๆครับผม136 636และ148ครับผม เลขล่างครับพี่น้อง467หลัก10หลักหน่วย789ครับผมเบิ่งไปนำกันเด้อครับพี่น้อง2ตัวล่าง77และ78ครับผม เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับในงวดวันที่1พฤศจิกายน66ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับแนวทางที่เก่ามาเชียร์จะมานำเสนอสู่พี่น้อง FC เป็นลำดับต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ